โอเคครับ ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผม คลิปนี้ก็อยู่กับเกม Last Day on Earth อีกแล้วนะครับผม สำหรับคลิปนี้นะครับก็มีการอัปเดตภารกิจใหม่ขึ้นมาอีกแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะเข้าไปดูนะว่ามีภารกิจอะไรกันบ้างนะครับผม โอเค พอไปที่กระดานสืบสวนนะครับ ก็จะมีขึ้นมาอีก สอง ภารกิจนะครับ ภารกิจแรกนะครับ ก็จะเป็นทหารที่ลาดตระเวนคนหนึ่งนะครับ ที่หายตัวไปใน หน้าผาหินปูนนะครับ แล้วก็เกิดอาจจะมีเสียงไม่ค่อยดีนะครับ ที่นั่นเราต้องดูว่ามีอะไรเกิดขึ้นนะครับ เพื่อไปยับยั้งเป้าหมายนะครับภารกิจของเราก็คือการยับยั้งเป้าหมายนะครับ น่าจะเป็นการจู่โจมกับ น่าจะเป็นทหารที่ถูกจู่โจมนะครับ โดยโดยกลุ่มโจรนะครับ เดี๋ยวเราจะรับ quest ตัวนี้ไปก่อนนะครับ และจากนั้นเราจะมาทำ quest ตัวนี้นะครับ ผมในอำเภอนะครับ ผมเดี๋ยวจะไปที่ตรงหน้าผาหินปูนกันก่อนเลยนะครับ ผมเพื่อให้ง่ายต่อการทำภารกิจนะครับ ก็น่าจะโดนโจมตีนั่นแหละ แต่ว่าเราจะไปยับยั้งช่วยนะครับผม โอเค เมื่อผมออกมาแล้วเดี๋ยวผมจะมาที่หน้าผาใช่ไหมอ่าหน้าผาตรงนี้นะครับ ระดับสีเหลืองนะครับ ผมระดับกลาง น่าจะมีซอมบี้โหดๆโอเค พอมาถึงกันแล้วเดี๋ยวผมจะดูก่อน แต่ว่าภารกิจผมก็ยังมีนะ การเก็บแต้ม เก็บแต้มพวกซอมบี้นะครับ ผมก็จะยังมีภารกิจนี่ไงนี่ไง ใช่ไหมไม่ใช่นี่หว่า เออมันน่าจะอยู่แถวนี้แหละ ส่วนมากจะอยู่กลางๆแมปนะครับ ที่เราต้องเข้าไปจัดการ ใช่ไหม ยับยั้งเป้าหมาย ลองดูก่อนเป้าหมายคืออะไร เฮ้ยมีกล่องด้วย กล่องโซ่นะครับ น่าจะมีของดีๆเยอะนะ อ่านี่ไงบัตรบังเกอร์บี เก็บยาน้ำเนี่ย โอเค มีตรงไหนวะ หน้า หน้าผา มันต้องอยู่ตรงนี้สิ เดี๋ยวผม โอ้ยโอ้ยติดติดติด เอ้ยใช่ไหม ไม่ใช่กวาง อ๋อธรรมดา เฮ้ยนี่ไงนี่เจอแล้วเจอแล้วโอ้ยโอ้ยโอ้ยอือหือไอตัวนี้เอง อือหือ โอ้ยตีอ่ะ อีกนิดเดียวนี่ไงเรียบร้อยแล้ว ไอ ตัวยักษ์นะครับนี่เรียบร้อยเรายับยั้งเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวไปดูที่ภารกิจก่อน ว่าเราจะผ่านไหมนะครับผมออกภารกิจเสร็จสิ้นแล้ว โอเค ก็มาถึงที่บาร์แล้วนะครับ จริงๆน่าจะรออัปเดตสัปดาห์ที่สองนะ เพราะว่า มันมีตัวอะไรขึ้นมานะครับผมเอออันนี้ได้สามอัน ได้คะแนนสองร้อยนะครับ แล้วก็ได้เหมือนเป็นยศอะไรเนี่ยสิบ โอเค อัปเกรดไป ตัวนี้เดี๋ยวผมจะมาดูที่ เวทผมก่อนนะ ภารกิจรางวัลของผมก่อนนะครับ ตอนนี้ก็ขึ้นมาเดียวเองนะครับ ขึ้นมาไม่เยอะ ตัวนี้ก็ยี่สิบแปดอ๋อแสดงว่าเมื่อกี้มัน มันให้มาได้ตัวนี้มาแล้วใช่ไหม เอ่อ ตรงนี้จริงๆเราสามารถกดข้ามไปได้นะครับ เพื่อรับของรางวัล หรือไม่ก็กดตัวนี้นะครับ เพื่อเอาของ หนึ่งอย่างนี้ใช่ไหมปุ๊บ เอ่อ ไม่ดีกว่า ไม่ดีกว่า ไม่เอาดีกว่า เดี๋ยวเราจะมารับภารกิจอีกภารกิจหนึ่งนะครับผม โอเค กดไป เราต้องไปที่หน้าผาหินปูนนะครับ หาหลักฐานนะครับผม โอเค หน้าผาหินปูนเหมือนเดิม ต้องไปดูก่อน มันจะเป็นคนหรือมันจะเป็นสิ่งของ เดี๋ยวผมลงจากรถก่อนพบหลักฐานสองชิ้นนะครับ น่าจะเป็นการเปิดกล่องนะ ใช่ไหม เก็บแต้มไว้ก่อน นี่ไง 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 ไหน นี่ไง อ่ะ นี่ไง เจอหนึ่งหลักฐานนะครับ เป็นร่องรอยของเท้านะครับผม ผมจะยังไม่เปิดกล่องเดี๋ยว จะ ดูก่อนว่าหลักฐานอยู่ตรงไหน หมาป่าสีเทา เราต้องสังเกตที่แมปนะครับ ว่ามีรูปฟันเฟืองตรงไหนบ้างนะครับ ต้องหาอีกจุดหนึ่งอะ น่าจะอยู่ละแวกแถวนี้นะครับ ไม่ก็ตรงกลางแหละ ลืมไปว่า ปืนผม โอเค เดี๋ยวต้อง ใช่ไหมไม่ใช่ โอ้ ต้องขึ้นไปดูข้างบนก่อน น่าจะมี โอ้ไม่มี เดี๋ยวเราต้องรอบไปด้านข้างนะครับ ไล่ไปทีละด้านก่อน นี่ไง นี่ไง เจอแล้ว เจอแล้ว นี่แหละฝั่งนี้ อ่า นี่ไง พบแล้วนะครับ ผมเป็นหลักฐานของรอยเท้านะครับ เออ น่าจะไม่มีอะไรแล้วใช่ไหม โอเค เดี๋ยวฟาร์มของก่อนนะครับ ชวบ ฟึบ อ่า กดรับรางวัลนะครับ น่าจะหมดแล้ว เออตรงนี้จริงๆมัน มันไม่มีอะไรเลยใช่ไหม ทำไมมันไม่เห็นวะ หรือว่าเราต้องรอเวลาให้มันใกล้ๆหมดก่อนแล้วมันค่อยอันนี้ขึ้นมา แต่ว่าก่อนหน้านั้นมันเริ่มเวลาใหม่ทำไมมันมีเอ่อตั้งสามภารกิจ ตัวนี้เป็นสัปดาห์ที่หนึ่งสัปดาห์ที่สองนะครับ น่าจะยังไม่เปิดให้เล่น เดี๋ยว ต้องดูก่อน เนี่ยไอ้เครื่องปิ้งขนมปังมันทำอะไรได้วะ ตรงนั้นผมค้นแล้วใช่ไหม มาดูที่ฝั่งนี้กัน มีแต่กระดานนะครับที่เป็นจุดเด่นๆที่เหลือก็ ไม่ค่อยได้มีอะไรมากนะครับ อันนี้ก็เต็มแล้วแต่ยังไม่ได้เอาของมาใส่เลย โอเค เอ้ยเอ้ยเดี๋ยวอันนี้โมไซค์อ่ะโอ้ไม่ได้ไม่ได้ไม่ใช่ไม่ใช่ ก็จะเป็น ที่เหลือก็จะไม่ค่อยมีอะไรนะครับ ก็ส่วนมากก็แนะนำให้ไปฟาร์มซอมบี้นะครับผมส่วนมากเราจะหมดเสียเวลาไปกับการฟาร์มซอมบี้เพื่อเอาคะแนนของมีค่าตัวนี้นะครับผมก็ตอนนี้ผมเอ่อ เหลืออยู่ประมาณประมาณสามร้อยกว่าๆนะครับที่ยังต้องเก็บคะแนนนะครับผมเดี๋ยวผมจะไปเก็บที่นั่นกันก่อนนะครับแล้วเจอกันนะครับผม